ประเทศไทยมีการผลักดันการใช้พลังงานสะอาดมากขึ้นค่ะ ภาครัฐและภาคเอกชนได้มีความร่วมมือเพื่อให้บรรลุเป้าหมายลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เป็นศูนย์ภายในปี 2050 นำมาสู่การแลกเปลี่ยนความร่วมมือพัฒนาเทคโนโลยีแบตเตอรี่รับเทรนด์พลังงานสะอาด โดยระบบกักเก็บพลังงานเพิ่มประสิทธิภาพโครงข่ายระบบไฟฟ้า ระหว่างบริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชนหรือ GPSC แกนนำนวัตกรรมธุรกิจไฟฟ้ากลุ่มปตท.และการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA เพื่อมาใช้ในโครงข่ายระบบไฟฟ้าของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค โดยความร่วมมือดังกล่าวมีกรอบระยะเวลาดำเนินการ 3 ปี เพื่อนำไปสู่การปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานด้านระบบการบริหารจัดการโครงข่ายของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคค่ะ
ค่ะ GPSC ก็เป็นผู้นำ เรามีประสบการณ์ในเรื่องของการ implement นะคะระบบ Energy Storage หรือระบบกักเก็บพลังงานเนี่ยมาหลายปีแล้วนะคะ รวมถึงว่าเราก็มีการผลิตนะคะ มีโรงงานผลิต Pilot Plant ที่เป็นผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะคะที่เป็น Semi Solid นะคะเทคโนโลยีเนี่ยอยู่ด้วยนะคะ เราเปิดดำเนินการไปตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังผลิตแบตเตอรี่ออกมาสู่ประชาชนอยู่นะคะ ซึ่งเอาไปทดลองในหลาย ๆ แอปพลิเคชันนะคะ ซึ่งอันนี้ความร่วมมือเนี้ยค่ะก็เป็นความร่วมมือระหว่าง GPSC กับทาง PEA นะคะการไฟฟ้าภูมิภาคนะคะ เพราะว่าเราเห็นว่าแบตเตอรี่ใน ที่ออกมานะคะ มีความสามารถที่แตกต่างกันนะคะ แล้วก็ น่าจะช่วยเหลือให้โครงข่ายของ PEA เนี่ยมีเสถียรภาพได้นะคะในอนาคต
ความร่วมมือระหว่าง GPSC และ PEA ครั้งนี้ เป็นการศึกษาที่มุ่งเน้นการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐาน ด้านระบบการบริหารจัดการโครงข่ายของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค นำเทคโนโลยีระบบกักเก็บพลังงานมาประยุกต์ใช้งานระบบโครงข่ายไฟฟ้าได้แก่ 1. เทคโนโลยี Semi-Solid Battery 2. เทคโนโลยี Second Life EV Battery 3. เทคโนโลยี Lithium Ion Phosphate Battery หรือเทคโนโลยีระบบกักเก็บพลังงานด้วยแบตเตอรี่อื่นที่มีความเหมาะสมเพื่อศึกษาและพัฒนารูปแบบการลงทุนระหว่าง GPSC และ PEA มีเป้าหมายเพิ่มศักยภาพและเสถียรภาพจากการให้บริการระบบโครงข่ายระบบไฟฟ้าของ PEA
ครับสำหรับวัตถุประสงค์นะครับ ของการดำเนินโครงการนะครับ ก็จริงแล้วเพื่อ เป็นการศึกษาและพัฒนาโครงข่ายระบบ การจัดการพลังงานนะครับ ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับ รองรับเทคโนโลยีใหม่ๆ โดยเฉพาะการใช้เทคโนโลยีการจัดกักเก็บพลังงานนะหรือ Energy Storage นะครับมาดำเนินการในโครงข่ายระบบของการไฟฟ้าภูมิภาค เพื่อให้มีประสิทธิภาพในการจ่ายไฟให้กับประชาชน มากยิ่งขึ้นครับ ซึ่งเรามองว่าบริษัท GPSC มีศักยภาพและเป็นผู้นำในเรื่องของ การจัดการพลังงานนะครับแล้วเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ จึงมีการดำเนินการเรื่องของความร่วมมือในวันนี้ครับ
ทั้งสององค์กรพร้อมร่วมมือในการพัฒนาระบบกักเก็บพลังงานด้วยแบตเตอรี่ เพื่อมาใช้ในโครงข่ายระบบไฟฟ้าของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ซึ่งเทคโนโลยีระบบกักเก็บพลังงานด้วยแบตเตอรี่ เป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัย และเป็นระบบที่สามารถบริหารจัดการพลังงานไฟฟ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในชั้นบรรยากาศ เป็นแนวทางของพลังงานยุคใหม่ มุ่งสู่พลังงานสะอาดอย่างยั่งยืน GPSC นวัตกรรมพลังงานสรรสร้างอนาคต Smart Energy for Evolving Life.